สวัสดีค่ะ ผู้ชมทุกท่าน คลิปนี้เรามาตัดเสื้อแบบง่ายๆจากผ้าพันคอกันนะคะ ผ้าพันคอนี้หาซื้อได้ตามตลาดนัดหรือทาง Lazada ได้ค่ะ ช่วงนี้ราคาก็ค่อนข้างถูกนะคะ เพราะว่าอากาศร้อน ป้าเจนซื้อมาในราคาผืนละห้าสิบบาทค่ะ เราสามารถนำมาตัดเป็นเสื้อคอกลม เสื้อแขนในตัว เสื้อปีกค้างคาว ทรงหลวมๆใส่คลายร้อนกันได้นะคะ อันนี้ป้าเจนก็ตัดหลายตัวเลยนะคะ ตัดให้หลานสาวด้วยค่ะ ผ้าพันคอนี้จะเย็บริมมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ความกว้างก็คือ ยี่สิบเจ็ด นิ้วค่ะ ส่วนความยาวนี้ก็คือ สามสิบสี่ นิ้วนะคะ สามสิบสี่ นิ้วนี่นี่คือความยาวครึ่งผืนนะคะ ก็คือเราพับทบมานะคะ แต่ความยาวจริงๆของผ้าพันคอก็คือ หกสิบแปด นิ้วค่ะ ทีนี้เราก็จะพับทบด้านความยาวนะคะ นี่ค่ะ ดูตามมือไปเลยนะคะ แล้วทีนี้ก็จะพับทบครึ่งอีกทีนึงค่ะ จะพับทบออกมาด้านฝั่งที่ถูกนะคะ ก็คือจะวาดมาร์กด้านที่ถูกค่ะ ด้านนอกนะคะ ด้านที่โชว์นะคะ วาดมาร์คคอเสื้อกันเลยนะคะ จะวัดจากริมผ้าลงมาห้านิ้วค่ะ วัดความกว้างเข้าไปสี่นิ้วนะคะ แล้วก็จะโค้งเป็นคอด้านหน้าค่ะ วัดจากจุดเดิมลงมานิ้วครึ่ง แล้วก็โค้งเป็นคอด้านหลังค่ะ เราจะตัดตรงคอด้านหลังก่อนเลยนะคะ นี่ค่ะ ลักษณะผ้าจะเป็นอย่างนี้นะคะ ทีนี้เราก็จะตัดคอด้านหน้าจะตัดเฉพาะส่วนชิ้นด้านบนนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะได้คอด้านหลังด้านหน้าแล้วนะคะ เราจะวัดเข้าไปสิบนิ้วครึ่งค่ะ ตรงนี้จะเป็นเส้นรอบอกนะคะ ตรงนี้จะเป็นรอบอกของเรานะคะ วัดเข้าไปสิบนิ้วครึ่งค่ะ แล้วก็วัดลงมาเก้านิ้วนะคะ ก็จะได้เส้นตัดกันนะคะ ตัดกันเป็นมุมฉากค่ะ ทีนี้วัดจากตรงเส้นตัดกันลงมาสิบสามนิ้วนะคะ แล้วก็จะวัดเข้าไปอีกสิบนิ้วครึ่ง แล้วเราก็จะขีดเป็นเส้นตรงค่ะ อีกข้างก็จะทำเช่นเดียวกันนะคะ ตรงรอบอกนี้สิบนิ้วครึ่งนี้คูณด้วยสี่นะคะ ก็คือผ้าของเราสี่ชั้นก็จะได้รอบอกสี่สิบสองนิ้วค่ะ ถ้าหากผู้ชมต้องการรอบอกกว้างกว่านี้ก็สามารถเพิ่มขนาดออกมาได้อีกนะคะ หรือต้องการรอบอกเล็กกว่านี้ก็ลดลงได้นะคะนี่ค่ะ เราก็จะได้คอเสื้อด้านหน้าด้านหลัง แล้วก็เส้นด้านข้างที่เราจะไปเย็บตะเข็บข้างค่ะ เนื่องจากว่าผ้าของเราพอดีนะคะ ใช้ทั้งผืนเลย ป้าเจนก็เลยใช้ผ้าอย่างอื่นเพื่อที่จะมาเย็บกุ้นคอเสื้อนะคะ เทปกุ้นนี้เราจะตัดผ้าทางด้านเฉลียงค่ะ เพราะว่าผ้าทางด้านเฉลียงจะมีความยืดหยุ่นนะคะ เทปกุ้นจะตัดกว้างสามเซนครึ่งค่ะมาดูวิธีเย็บกันเลยค่ะ จะหาจุดกึ่งกลางของคอเสื้อด้านหลังนะคะ แล้วเราก็จะคลิปไว้เลยค่ะ เป็นจุดกึ่งกลางคอด้านหลังนะคะ เราจะเริ่มกุ้นจากคอด้านหลังไปค่ะพับปลายเทปของเราเข้าไปหนึ่งเซนนะคะ แล้วก็จะพับทบโชว์ด้านที่ถูกขึ้นมานะคะ วางริมให้เสมอกันนะคะ เย็บหางริมเข้าไปประมาณสี่มิลค่ะ นี่ค่ะ พอเราเย็บไปเรื่อยๆ แล้วทีนี้เทปมาชนกันนะคะ เราจะให้เทปด้านบนเกยไปเล็กน้อยค่ะ เราเย็บรอบเป็นวงกลมแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะเล็มริมผ้าออกนะคะ เล็มริมผ้าออกให้เหลือริมประมาณสองมิลค่ะ พลิกเทปกุ้นกลับเข้าไปด้านในตัวเสื้อค่ะ แล้วก็จะเย็บริมโดยรอบเลยนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะกดเทปกุ้นของเราให้ตึงๆนะคะ แล้วก็เย็บริมโดยรอบค่ะ คอเสื้อก็กุ้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อาจจะดูไม่เรียบนะคะ เดี๋ยวเวลาเรานำไปรีดแล้วคอเสื้อก็จะเรียบสวยงามค่ะ ขั้นตอนต่อไปก็จะเย็บตะเข็บข้างทั้งสองข้างนะคะ เราจะจับริมผ้าให้เสมอกันนะคะ แล้วก็จะเย็บตรงเส้นที่เราขีดไว้แต่แรกค่ะ นี่ค่ะ ก็คือจะเย็บตรงเส้นที่เราขีดไว้ความยาว สิบสาม นิ้วนี้นะคะ เป็นตะเข็บข้างทั้งสองข้างค่ะ เสื้อตัวนี้เย็บเสร็จแล้วจะได้รอบอก สี่สิบสอง นิ้วนะคะ ส่วนรอบสะโพกก็ สี่สิบสอง นิ้วเช่นเดียวกันค่ะ เสื้อตัวนี้ก็เหมาะกับผู้ชม ไซส์ M ไซส์ L ไซส์ เอ็กซ์ แอล ก็ใส่ได้ค่ะ เป็นเสื้อทรงหลวมๆนะคะ ใส่อยู่บ้านใส่สบายๆค่ะ คลายร้อนได้เลยนะคะ เป็นเสื้อทรงหลวมๆค่ะ แขนในตัวหรือเรียกอีกอย่างว่าเสื้อปีกค้างคาวนะคะ เสื้อของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ป้าเจนก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านด้วยค่ะ ที่เข้ามาติดตามรับชม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กำลังใจป้าเจนด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ